สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับหมอลำเสียงวิหค FC สู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่าครับพี่น้อง กับบ่าวเอนะครับ มาพบมาพ้อกันนะฮะ บ่ได้พ้อกันได้ 2-3 มื้อแล้วนะครับ ก็ติดภารกิจนะครับ ช่วงนี้ช่วงเกี่ยวข้าวนะ ก็เลยกลับไปเกี่ยวข้าวซะหน่อยนะครับ แต่ว่าช่วงที่ไปเกี่ยวข้าวนะครับ ช่วงนั้นก็มีหมอลำเสียงวิหคนะครับ ไปเล่นอยู่บ้านพอดีวันที่ 28 อยู่ศรีสะเกษนะครับ ก็เลยได้นำคลิปนะครับ บรรยากาศภายในงานนะครับ มาฝากมาต้อนพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวเอก็ได้มีเวลานะครับ มาทักทายพี่น้องคือเก่านะครับ ในแวดวงหมอลำนะครับ กลับไปเบิ่งทางด้านของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรนี่แหละครับ แฟนคลับ FC นะครับ เกิดข้อสงสัยนะครับ ว่าหนูเล็กสุธินีไปไสนะครับ ลงจากหมอลำเสียงวิหคละบ่ คือบ่เห็นนะครับพี่น้อง ลาออกละบ่ ต่างคนต่างก็เกิดข้อสงสัยนะครับ ล่าสุดครับพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ลาออกได้ครับ น้องหนูเล็กนี่เพิ่นจะไปตามฝันเพิ่นอยู่นะครับ เพิ่นจะไปประกวดนางงาม เพิ่นมีความฝันเพิ่นนะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ลาออกนะครับ เพิ่นก็เลยได้โพสต์ในเพจหนูเล็กสุธินีแฟนเพจครับ จังซี่ครับพี่น้อง ขอบคุณบ้านเสียงวิหค อยู่มาปีกว่า รู้สึกผูกพัน วันนี้ทำงานอีกวัน ซอดแจ้งก็เดินทางกลับแล้วจ้า พี่น้องครับ นี่เพิ่นก็ทำการแสดงแล้วเพิ่นก็ได้เดินทางกลับนะครับ ขอบคุณพ่อแม่แท้ๆ ของลูก ไม่ว่าลูกจะทำอะไรก็คอยซัพพอร์ตและสนับสนุนลูกสาวทุกสิ่งอย่างเสมอ รักมากๆ ขอบคุณที่ทุ่มเทกับลูกสาวคนนี้นะคะ ลูกอยากสำเร็จคืออยากมีเงินเยอะๆ เพื่อมาดูแลสองคนตายายนี่แหละ แฮชแท็กจากใจลูกสาว ขอบคุณพ่อไทย แม่หอย แม่แตง ที่เมตตาและฮักอีหล่าเหมือนลูกอีกคน ลูกฮักพ่อแม่เด้อ ขอบคุณแม่นุที่ชวนลูกมาอยู่ด้วย ขอบคุณที่มองเห็นความสามารถของหนู แม่เลยให้โอกาสลูกสาวคนนี้มาอยู่วง รักนะคะ ขอบคุณพี่ตั้มที่ดูแลหนูเล็กทุกสิ่งอย่าง แม้กระทั่งการแต่งกายหัวจรดเท้า และทุกสิ่งของการเป็นหมอลำอย่างเต็มตัว ขอบคุณที่พี่มองเห็นศักยภาพของเด็กคนนี้ ขอบคุณที่คอยบอกคอยสอนทุกๆ เรื่อง ขอบคุณพี่นะคะ หนูรักพี่มากๆ ขอบคุณพี่นก พี่ที่เข้าใจหนูอาจจะมีดื้อบ้าง พี่ก็เข้าใจ แล้วเพิ่นก็หัวเราะนะครับพี่น้อง ขอบคุณที่ให้โอกาสหนูมายืนบนเวทีอันทรงคุณค่าแห่งนี้ ได้มีประสบการณ์ใหม่ๆ ให้หนูได้ใช้ชีวิตและเรียนรู้กับมันอย่างเต็มรูปแบบของการเป็นหมอลำ ขอบคุณนะคะ รักอ้ายเด้อ ขอบคุณองค์กร พี่น้องศิลปินรุ่นใหญ่รุ่นเล็ก พี่ออส พี่อ้อน แม่บุญยิ่ง แม่ก๊อฟ รวมไปถึงขอบคุณองค์กรหมอลำเสียงวิหคทุกคน ไม่ว่าจะทำหน้าที่ไหน หนูคงพูดชื่อไม่หมด หนูขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รักและเมตตาหนูเล็ก ทั้งสอนร้อง สอนรำ สอนพูดอีสาน อาจจะมีดื้อกับใครไปบ้าง ขอโทษเด้อจ้า ขอบคุณที่ให้โอกาสและเอ็นดูเด็กคนนี้เด้อ พี่แม่ๆ รักนะคะ ขอบคุณครูเบล อลังการโชว์ ไม่มีพี่โชว์สวยๆ ของหนูจะไม่เกิดขึ้น ขอบคุณที่พี่เมตตาหนู เอ็นดูหนู คิดโชว์สวยๆ ให้หนู พี่รู้ไหมทุกครั้งที่ได้คุยกับพี่ หนูมีพลังบวก รักพี่มากๆ นะคะ หนูขอกลับไปทำตามฝันไปประกวดให้เต็มที่ก่อน หากอายุหนูมากแล้วหนูไม่อยากมานั่งเสียดายทีหลังว่า หนูทำไมไม่ไปสานฝันตัวเองเนาะ และถ้าหนูทำมันสำเร็จหนูจะกลับมายืนบนเวทีนี้อีกครั้งค่ะ ครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ ขอบคุณแม่ FC ของลูกและ FC ของหมอลำเสียงวิหค ทุกท่านทุกคนที่เป็นกำลังใจและผลักดันให้หนูมาถึงวันนี้ หนูมีความสุขมากๆ จริงๆ ค่ะ ที่มีคนรักและเมตตาหนูมากมายขนาดนี้ มีผู้ติดตามเฟซเพจเป็นหมื่นอัพ มีคนดูคลิปเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านจนมีแฮชแท็กหนูเล็กสุธินี 1.5M ใน TT มีแม่ๆ ส่งมาลัยของฝากของต้อนให้อีหล่าเยอะมากๆ ทั้งตัดชุดเพชรให้ ทั้งซื้อรองเท้า เครื่องประดับให้ หนูรักแม่ๆ ทุกท่านมากๆ นะคะ อย่าลืมหนูเล็กสุธินีคนนี้เด้อจ้า หนูเล็กฝากช่วยเป็นกำลังใจให้ลูกด้วยนะคะ ลูกเสียงวิหคคนนี้จะทำให้เต็มที่ ไม่ได้ลาออก ขอบอสไปทำสิ่งที่ฝัน แล้วจะกลับมาอนอัวใหม่ หนูเล็กสุธินี ครับพี่น้อง ชัดเจนครับ ที่แฟนคลับ FC สงสัยนะครับว่า หนูเล็กสุธินีไปไสนะครับ เพิ่นไปเดินตามฝันเพิ่นก่อนเนาะครับ เพิ่นจะไปประกวดนางงามนะครับ บ่ได้ลาออกได้ครับพี่น้อง เพิ่นบอกบอสนะไว้แล้วนะครับ คือการที่เพิ่นจะไปนี่ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ปี เพิ่นว่านะครับ เพิ่นว่าปี แรกนี่นะครับ ก็ใช้เวลาเตรียมตัว ปีที่ 2 คือประกวดนะครับพี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็ได้คุยกับน้องอาอายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เพิ่นก็ได้อัดคลิปคุยกันอยู่นะครับ เพิ่นบอกว่ามาคุยกับน้องอาอายนี่แหละ ว่าจะลืมพี่หนูเล็กคนนี้ไหมนะครับ น้องอาอายก็ว่าบ่ลืมดอกนะ นี่ครับ คือน้องอายเพิ่นก็ตอบว่าบ่ลืมดอกนะครับ แต่น้องอายก็บอกพี่หนูเล็กว่าบ่ไปบ่ได้บ่ นะครับ ก็นี่แหละครับ คือเป็นความผูกพันระหว่างน้องอาอายกับหนูเล็กเนาะ เพิ่นก็ได้มาคุยกัน เพิ่นก็ถามทุกข์สุขกันนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ เพิ่นก็ไปเดินตามฝันก่อนนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสำเร็จแล้วเพิ่นก็สิหวนกลับมาคือเก่านะครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องก็ซอยให้กำลังใจนะครับ ให้เพิ่นประสบความสำเร็จตามฝันเพิ่นนะครับ ให้เพิ่นได้มีรางวัลนะครับ เป็นนางงามแล้วกันเนาะ บ่าวเอก็ให้กำลังใจหนูเล็กสุธินีนะครับ ก็แล้วกันนะครับเนาะ ให้สำเร็จตามความฝันเด้อนะครับ ก็ให้กำลังใจซอยนะครับ เพราะว่าการประกวดนางงามนี่ อายุหลายไปมันก็บ่สามารถจะประกวดได้เนาะ เพราะว่ามันมีคุณสมบัติกฎเกณฑ์ในการที่จะเข้าประกวดเด้นะครับ อายุเกินก็บ่ได้นะครับ มันก็จะมีอายุช่วงอายุอยู่เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก็ให้กำลังใจนะแฟนคลับ FC ก็รอเวลานั้น เดี๋ยวเพิ่นหวนกลับมาอยู่ในเวทีนะครับ ของหมอลำเสียงวิหคคือเก่าเพิ่นว่านะครับ ก็ให้กำลังใจเพิ่นนะครับ ต่อไปเนาะพี่น้องครับ ก็ก่อนจากลาคลิปนี้ไปนะครับ ก็ฝากพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ให้ร่ำให้รวย สู่ผู้สู่คนเด้อ สวัสดีครับ